สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเช้านี้เรามาอัปเดตนะครับของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ มาอัปเดตเสื้อเกราะให้พี่กันหน่อยนะครับ แล้วก็มีของพระอาจารย์ประสูติอีกนิดนึงนะครับพี่วันนี้ครับนามีของพระอาจารย์ หลวงปู่มหาศิลาของเรานะครับ มาอัปเดตให้พี่ๆนะครับ8รายการนะครับ8รายการสุดท้าย ใครยังไม่มีเสื้อเกราะโชคเหนือเมฆนะครับ รีบติดนะรีบนะติดต่อกันเข้ามาได้เลยพี่เหลือจำนวนไม่มากแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกเลยพี่ชายนะครับ รายการแรกครับขอนำเสนอนะครับ เป็นเนื้อตะปูสังขวานรครับ กับเหรียญนะเสื้อเกราะหนุมานโชคเหนือเมฆครับ ด้านหลังนะครับเป็นลายมือจากหลวงปู่นะ รายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขวานรเลข code number 187นะครับ รายการนี้อยู่ที่350 บาทพร้อมจะส่งฮะ รายการที่2ก็เป็นเนื้อตะปูสังขวานรนะครับ จะเป็นเลข code number 119ครับรายการที่2จะเลข code number 119นะครับนี่ฮะเนื้อตะปูสังขวานรนะครับนี่ฮะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับนะปิดองค์ไหนชอบองค์ไหนปิดมาได้ครับ รายการที่3ครับรายการที่เป็นเนื้อตะปูสังขวานรเลข code number 229 228หรือเปล่านะนี่ฮะ ตอนนี้เนื้อตะปูสังขวานรเหลือเพียงแค่3องค์นี้เท่านั้นนะพี่นะ3องค์เอาไป 1,000 พี่นะครับเหลือ3องค์สุดท้ายแล้วนะครับกับเนื้อตะปูสังขวานรนะครับรายการที่3ต่อมารายการที่4รายการนี้น่าเป็นชุบแบ็คลมดำหรือเปล่านะครับรายการนี้เลข code number หมายเลข96นะครับนี่รายการนี้แบ่งปันให้พี่ที่300 บาทนะครับ300 บาทพร้อมจะส่งนะพี่นะรายการที่4นะครับรายการนี้ฮะ นี่ฮะ ต่อมารายการที่5ครับรายการนี้เป็นเนื้อเดียวกับเมื่อสักครู่นะครับนะเหลือ2องค์นะครับสีแบบนี้นะครับเลข code number หมายเลข28นะครับเลข code number หมายเลข28ครับรายการที่5นะครับ นี่ฮะรายการนี้เหลืออยู่2องค์นะพี่นะนี่ฮะลองเลือกชมดูนะครับนะ ต่อมาเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับรุ่นนี้จะเป็นทองแดงก็คือเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะไม่มีหลายรูปแบบนะครับนะรายการจองนะครับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่6นะฮะเนื้อผิวไฟออกลุ้งๆนะครับนะ เลข code number 101นะรายการนี้หามเงินหามทองครับพี่ๆนะครับรายการนี้หามเงินหามทองครับรายการนี้แบ่งปันที่300 บาทเหมือนกันพี่ชายนะครับ300 บาทพร้อมจะส่งเหมือนกันครับรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะครับรายการที่7จะเลข code number 201นะครับรายการที่7จะเลข code number 201นะครับรายการที่7นะครับนี่ ต่อมารายการที่8นะครับรายการที่8จะเลข code number นะครับ209นะครับรายการที่8จะเลข code number 209นะครับรายการที่8นะครับนี่ฮะลองเลือกดูนะพี่นะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับนะ นี่ฮะเอาไปพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับรายการที่9นะฮะรายการที่9ก็จะเริ่มเป็นของพระอาจารย์ประสูตินะครับนะอัปเดตของพระอาจารย์ประสูติด้วยของพระอาจารย์ประสูติตอนนี้เหลืออยู่เพียง5องค์สุดท้ายแล้วนะพี่นะเหลืออยู่เพียง5องค์สุดท้ายแล้วนะครับพี่นะนี่ฮะมาครับรายการที่9ของพระอาจารย์ประสูตินะครับเป็นเนื้อทองเหลืองลงยาดำครับเลข code number อยู่ตรงนี้นะพี่นะผมให้ไปลุ้นเลขเองนะเลข code number อยู่ช่วงนี้นะครับนี่รายการนี้ของพระอาจารย์ประสูติลงยาดำครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่ที่300บาทนะครับแบ่งปันที่พี่ที่300บาทนะครับรายการที่9นะครับของพระอาจารย์ประสูตินะครับรุ่นนี้เป็นเสื้อเกราะรุ่นแรกพยัคฆ์คุ้มครองนะครับ พุทธาภิเษกน่าจะ3วาระนะครับหนึ่งในวาระนั้นนะครับพุทธาภิเษกนะโดยหลวงปู่มหาศิลาด้วยนะครับนี่ฮะรายการที่9ครับ รายการที่10มาเป็นเนื้อทองแดงครับเนื้อทองแดงซาตินนะครับรายการนี้ครับเนื้อทองแดงซาตินนะครับองค์นี้เหลืออยู่องค์เดียวแล้วเนื้อทองแดงซาตินองค์นี้ผมขอ250บาทนะฮะรายการนี้ขอ250บาทนะพี่นะเฉพาะองค์นี้นะรายการที่10นะครับนะนี่ฮะ ต่อมารายการที่11มาเป็นกะไหล่เงินนะครับนะกะไหล่เงินนะครับสำหรับรายการที่11นะครับสวยๆเลยกะไหล่เงินชุบเงินนะฮะเงาเงาเลยพี่นะไงเงาเงาเลยรายการนี้280บาทพร้อมจัดส่งนะครับสำหรับรายการที่11นะครับนี่ฮะ ต่อมารายการที่12รายการนี้เป็นชุบแบงค์ฝังตาแดงครับนะชุบแบงค์ฝังตาพยัคฆ์แดงครับรายการนี้ก็300บาทนะครับรายการนี้300บาทพร้อมจัดส่งครับพี่ชาย นี่ฮะรายการนี้นะครับรายการที่12นะครับ300บาทพร้อมจัดส่งครับนี่ฮะ ต่อมารายการสุดท้ายนะครับรายการสุดท้ายเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับเลข code number นะครับต้องไปลุ้นนะรายการนี้250บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่13ฮะ250บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่13นะครับนี่ฮะวันนี้เช้านี้มาอัปเดตให้พี่ๆก่อนนะครับนะเดี๋ยวส่วน EP ถัดไปก็ว่ากันว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับรายการนี้นะมี13รายการให้พี่ชายได้เลือกกันนะครับนะชอบถูกใจรายการไหนชุดสุดท้ายของเสื้อเกราะแล้วนะครับนะก็จะมาอัปเดตให้พี่ได้รับชมกันใครยังไม่มีนะครับรีบจับจองกันเลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ